ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินพหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าตาหวานนั่งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยนั่งร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตเชื่อมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวพี่แฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง หัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลองหวานแตงแดงแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแปมให้ชิมริมมาลองรอยยิ้มเหมือนน้ำพุ่งหยดผมไม่ใช่ครูทัดต้องจอดรถลงไปมองแตงเล็กแตงใหญ่ระวังขายเป็นตับเจ้าของต้อนรับด้วยรอยยิ้มย่อง ชาเจ้าชู้ประตูเด้งผมไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะกินเจ้าของ และแกล้งถามนึกความไหนไหนว่าแตงน้องสองใบน้องจะขายไม่น้อง เพลินคุยอยู่กับแม่ค้านั่งตะของแตงมาตั้งท่าของไอ้จ้อง ไปพูดจาไว้ท่าอมโหมในมือพ่อนมนั่นคงไม้พองแม่ค้าแถวนี้ล้วนของพี่เจ้าขอลาก่อนละเนาะโอ้แม่แตงเขาตายตั้งแต่วันนั้น ผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเพราะเบื่อรอยยิ้มมองไม่หยิบหัวใจล้วนแต่แตงเขาตาย เจ้าของเธอ เมีย
ขอบคุณครับหมดรอบนะครับในรอบนี้นะครับขอบคุณนะครับทุนบัตรเหมาเด้อนะครับผม เอาเหนื่อยก็พักนะครับหายเหนื่อยขึ้นมาใหม่นะครับผม ประกาศนะครับประชาสัมพันธ์